ชีวิตมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นแค่ทำสิ่งนี้ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ พิมพ์คำนี้มานะครับ ชีวิตของฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ พิมพ์คำนี้มานะครับ และคีย์สำคัญคีย์ที่หนึ่งสำหรับวันนี้ก็คือให้ใช้ชีวิตด้วยทัศนคติแห่งการสำนึกรู้คุณ ขอให้คุณนะครับสำนึกรู้คุณบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณ ให้คุณขอบคุณสิ่งที่คุณได้รับ ขอบคุณสิ่งที่คุณมี สำนึกรู้คุณสิ่งที่คุณมีในตอนนี้ เพราะถ้าคุณสำนึกรู้คุณกับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณจะมั่งคั่งเพิ่มมากขึ้น ชีวิตของคุณจะอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น ชีวิตของคุณจะดีขึ้น ชีวิตของคุณจะเป็นขาขึ้นตลอดกาล ถ้าคุณสำนึกรู้คุณบางสิ่งบางอย่าง เวลาที่คุณสำนึกรู้คุณกับสิ่งไหนนะครับ สิ่งนั้นจะเพิ่มพูนเพิ่มมากขึ้นในชีวิตคุณ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ วันนี้ถ้าคุณสำนึกรู้คุณจำนวนเงินที่คุณได้รับ หรือสำนึกรู้คุณเงินที่คุณมีในตอนนี้นะครับ คุณจะมีเงินเพิ่มมากขึ้น เงินจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณเพิ่มมากขึ้น เพราะยิ่งสำนึกรู้คุณยิ่งได้รับ และขอให้คุณนะโฟกัสความดีงามทั้งหมดในชีวิตของคุณ จงโฟกัสความดีงามที่คุณมีในชีวิต จงเห็นความดีงามในชีวิตของคุณ อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับชีวิตของคนอื่นนะครับ ขอให้คุณมองเห็นความสวยงาม มองเห็นความโชคดีในชีวิตของคุณที่คุณได้รับในตอนนี้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำงานอะไร คุณจะทำอาชีพอะไร ขอให้คุณมองเห็นสิ่งดีงามในงานที่คุณทำ ในอาชีพที่คุณทำ หรือวันนี้คุณมีเพื่อนที่ดี หรือมีครอบครัวที่ดี ขอให้คุณนะครับ จงโฟกัสความสัมพันธ์ที่ดีเหล่านั้น ยิ่งคุณนะโฟกัสสิ่งนั้น สิ่งนั้นจะเพิ่มพูนเพิ่มมากขึ้น สิ่งนั้นจะขยายเพิ่มมากขึ้น เพราะคนส่วนใหญ่นะครับ เขาจะโฟกัสแต่สิ่งที่เขาขาด เขาจะโฟกัสแต่สิ่งที่เขาไม่มี และเขาก็รู้สึกขาดไปเรื่อยๆ เขารู้สึกไม่มีไปเรื่อยๆ เพราะเขาโฟกัสสิ่งนั้นเอง คีย์สำคัญก็คือจิตของคุณโฟกัสสิ่งไหนพลังงานจะไหลไปที่นั่น จิตของคุณโฟกัสสิ่งไหนพลังงานจะไหลไปที่นั่นเพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้นะครับคุณมัวแต่โฟกัสความขาดแคลนมัวแต่โฟกัสความไม่มี คุณจะขาดแคลนเพิ่มมากขึ้นคุณจะไม่มีเพิ่มมากขึ้นเพราะคุณใช้พลังงานทั้งหมดไปกับสิ่งเหล่านั้นโฟกัสสิ่งเหล่านั้น แต่ถ้าวันนี้คุณโฟกัสสิ่งดีงามในชีวิตของคุณคุณโฟกัสความมั่งคั่งที่คุณมีคุณโฟกัสสิ่งที่คุณได้รับในตอนนี้นะครับยิ่งคุณโฟกัสสิ่งนั้นมากเท่าไหร่สิ่งนั้นจะยิ่งเพิ่มพูนมากเท่านั้น ขอให้คุณนะครับเขียนสิ่งที่คุณสามารถขอบคุณได้เก้าอย่างต่อวัน ขอให้คุณนะครับขอบคุณบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณเก้าอย่างต่อหนึ่งวันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นขอบคุณอาหารที่คุณมีในตอนนี้หรือขอบคุณพ่อแม่ของคุณที่อยู่กับคุณในตอนนี้หรือขอบคุณแสงแดดหรือขอบคุณสายฝน คุณจะขอบคุณเรื่องอะไรก็ได้ แล้วถ้าคุณเขียนสิ่งนี้ติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วันนะครับชีวิตของคุณจะดีขึ้นคุณจะมีสิ่งนั้นเพิ่มมากขึ้นยิ่งขอบคุณยิ่งได้รับยิ่งขอบคุณยิ่งได้รับคุณจะได้รับสิ่งนั้นเพิ่มพูนเพิ่มมากขึ้นในชีวิตของคุณ และขอให้คุณนะครับดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่ดีให้มากที่สุดให้นานที่สุด อย่าไปโฟกัสเรื่องไม่ดีในชีวิตอย่าไปโฟกัสเรื่องที่ทำให้คุณทุกข์ใจขอให้คุณนะครับดื่มด่ำกับสิ่งดีๆที่คุณได้รับให้นานที่สุด เพราะชีวิตของมนุษย์เรานะครับบางวันก็เจอเรื่องดีและบางวันก็เจอเรื่องไม่ดีนะครับแต่ถ้าวันนี้คุณใช้พลังงานของคุณนะครับไปโฟกัสคำพูดไม่ดีของคนอื่นหรือไปโฟกัสเรื่องแย่ๆเรื่องไม่ดีนะครับคุณจะเป็นแบบนั้นเพิ่มมากขึ้นคุณจะได้รับสิ่งนั้นเพิ่มมากขึ้นเพราะคุณกำลังโฟกัสสิ่งนั้นคุณกำลังให้พลังงานกับสิ่งนั้น แต่ถ้าวันนี้นะครับคุณโฟกัสสิ่งดีๆที่คุณได้รับในชีวิตแล้วคุณดื่มด่ำกับสิ่งนั้นนานมากพอนะครับคุณจะได้รับสิ่งนั้นเพิ่มมากขึ้นสิ่งดีๆจะยิ่งหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเพิ่มมากขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าวันนี้คุณไปทานข้าวกับพ่อแม่คุณหรือไปทานข้าวกับครอบครัวคุณนะครับแล้วคุณรู้สึกดีมีความสุขขอให้คุณดื่มด่ำกับช่วงเวลานี้ไว้ แล้วยิ่งคุณนะครับสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่คุณได้รับในตอนนี้นะครับคุณจะยิ่งมีสิ่งนั้นเพิ่มมากขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าวันนี้คุณทำงานมีเงินมีรายได้แล้วคุณสำนึกรู้คุณกับงานของคุณกับเงินที่คุณได้รับคุณจะได้เงินเพิ่มมากขึ้นคุณจะทำงานแบบมีความสุขเพราะคุณสำนึกรู้คุณกับสิ่งนั้นใครก็ตามนะครับที่สำนึกรู้คุณจะได้เพิ่มมากขึ้นใครก็ตามที่ขอบคุณเขาจะยิ่งได้เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นและถ้าคุณนะครับอยากจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์จงขอบคุณทุกสิ่งที่คุณได้รับในชีวิตแล้วถ้าคุณทำสิ่งนี้นะครับคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นชีวิตของคุณจะมั่งมีเพิ่มมากขึ้นชีวิตของคุณจะอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นและสำหรับใครนะครับที่ต้องการมีไอเดียเงินล้านเป็นของตัวเองมีไอเดียเงินสิบล้านเป็นของตัวเองหรือมีไอเดียเงินร้อยล้านเป็นของตัวเองนะครับอย่าลืมไปสมัครเรียนคอร์สเรียนนี้นะครับคอร์สสามร้อยห้าสิบกฎผลิตเงินเร็วเงินและธุรกิจโตขึ้นสิบเท่ามีหนึ่งท่านนะครับชื่อคุณสำลิดเขาทำเวิร์กช็อปในคอร์สเรียนนี้นะครับแล้วเขาเจอไอเดียร้อยล้านของตัวเองคุณสำลิดนะครับเขาเป็นเภสัชกรนะครับที่โรงพยาบาลและร้านขายยานะครับแล้วตอนนี้นะครับเขาทำคลิปให้ความรู้กับผู้คนนะครับในเรื่องสุขภาพใครก็ตามนะครับที่สนใจเรื่องสุขภาพลองไปติดตามคุณสำลิดได้นะครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณสามารถสุขภาพดีได้คุณสามารถมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงได้นะครับและคุณสำลิดนะครับเขาทำคลิปให้ความรู้ทุกวันทุกวันใครสนใจเรื่องสุขภาพของตัวเองนะครับลองไปติดตามคุณสำลิดได้นะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการสมัครเรียนคอร์สเรียนสามร้อยห้าสิบกฎผลิตเงินเร็วสามารถทัก inbox มาหา Krusabai ได้นะครับเดี๋ยว Krusabai จะให้ราคาพิเศษหรือถ้าใครฟังจาก YouTube นะครับ Krusabai ปักลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้คุณสามารถทักลิงก์มาสมัครเรียนได้เลยเดี๋ยว Krusabai จะให้ราคาพิเศษคอร์สเรียนนี้นะครับจะทำให้คุณเจอไอเดียเงินสิบล้านเจอไอเดียเงินร้อยล้านของตัวเองแล้วคุณจะสามารถทำได้สำหรับใครนะครับที่ต้องการให้เงินและธุรกิจโตขึ้นสิบเท่าคอร์สเรียนนี้สามารถช่วยคุณได้โอเคนะครับและถ้าใครสมัครเรียนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคอร์สเรียนวันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ